อ่าทุกคนนี้จะพามาทานก๋วยเตี๋ยวเนื้อบุฟเฟ่ต์นะฮะแถวพุทธมณฑลสายหนึ่งที่บอกว่าเครื่องครบครบแล้วราคานี่เบามากหนึ่งร้อยเก้าบาทเองอะทานได้เกือบทุกส่วนเลยนะครับนี่ฮะมาถึงเราไม่รอช้านะครับจ่ายเงินหนึ่งร้อยเก้าบาทแล้วก็ได้บัตรสีชมพูนะฮะมาแลกก๋วยเตี๋ยวนะฮะหนึ่งชามของเราแต่เติมเท่าไหร่ก็ได้นะครับวันนี้ผมขอสั่งเป็นบะหมี่น้ำก่อนเลยนะครับเติมกระเทียมเจียวเราให้พี่เขาตักให้นะครับเลือกส่วนไหนชอบเลือกได้เลยเมื่อกี้เอ็นแก้วนะฮะอันนี้เป็นเนื้อเปื่อยขอบกระด้งนะครับให้ดูเต็มๆแบบนี้แล้วก็ไส้เนื้อแก้มม้ามก็ยังมีนะฮะลูกชิ้น นี่มีตับ คุณลวกเองได้เลยเนื้อสดโอ้โห สบายนางอยากทานเท่าไหร่คีบเองลวกเองแต่นี่ขอให้พี่เขาลวกให้นะผมจะถ่ายคลิปให้ดูนะครับ ได้มาแล้วครับคือเยอะนะแล้วน้ำเขาว่าผมชอบที่มีน้ำใสกับน้ำข้นและน้ำข้นคือข้นคลักๆบอกแบบนี้เลยข้นจริงๆร้านนี้คือ I love เลยนะฮะไม่เสียดายเงินคุ้มจริงๆแล้วดูเครื่องปรุงผักกาดหอมพริกกะปิก็ยังมีโหระพาผักโรยครบเครื่องจริงๆนี่ฮะดูพริกต้องใส่แบบนี้นะครับแล้วก็พริกป่นเติมเข้าไปให้มันแซ่บๆนะฮะผมชอบนี่ปรุงเข้าไปก่อนครับ รสจัดๆนะฮะดูหน้าตาน่ารับประทานนะฮะแล้วก็เติมน้ำส้มอีกนิดนึง แล้วก็หยิบผักกาดหอมกลับไปนั่งทานที่โต๊ะนี่ฮะสบายนาง ฉ่ำๆเลย โอ้โห โคตรดีหนึ่งร้อยเก้าบาทยังไงก็คุ้มผมพูดเลยคุณจะทานกี่ชามก็ได้เขาไม่ว่าแต่ทานให้หมดแล้วกันนะฮะ บะหมี่ก็ดีนะนี่ฮะผมทานเป็น หนึ่งชามก่อนแล้วเดี๋ยวอีกชามหนึ่งเนี่ยขอสั่งเป็นเส้นใหญ่แห้งเมื่อกี้ชิมหมดทุกอย่างแล้ววันนี้ขอสั่งที่ชอบแล้วกันบางอย่างนะฮะเราก็ ตักกระเทียมเจียวก่อนเลยใส่เข้าไปนะครับแห้งอาจจะใส่กระเทียมเจียวเยอะนิดนึงสำหรับผมนี่ฮะ ผมชอบเอ็นแก้วก็ใส่เอ็นแก้วเยอะๆนะฮะคีบได้เลยครับชอบตรงไหนเราใส่ได้นะฮะแล้วเราก็ไปเอาสบายนางลวกเองอีกโอ้โห ดูดิเนื้อเปื่อยอีกนิดนึงลวกครับผมสีสันหน้าตาน่ารับประทานนะ แห้งต้องคู่กับซีอิ๊วดำครับสำหรับผมนะฮะเนี่ยและเอ็นแก้วอ่ะ โอ้โหไม่อั้น ทานเข้าไปครับแต่ทานให้หมดร้านก๋วยเตี๋ยวไก่ก๋วยเตี๋ยวเนื้อบุฟเฟ่พุทธมณฑลสายหนึ่งซอยเก้าเปิดตั้งแต่เก้าโมงครึ่งถึงหกโมงเย็นขอบคุณครับ